สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาติดตามรายงานข่าวกับประวัติวันนี้เลยนะครับ ไปดูข่าวแรกเลยนะครับ
ที่จังหวัดอำนาจเจริญผู้สื่อข่าวจะพาท่านผู้ชมมาที่สถานีตำรวจ ภูธรเมืองอำนาจเจริญครับท่านผู้ชมมาชมตำรวจชุดจิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจจราจรให้บริการครับนี่ครับจราจรนำโดยครับพันตำรวจเอกสุทธการฟักทองผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองอำนาจเจริญให้เจ้าหน้าที่ตำรวจครับได้ออกบริการประชาชน ช่วยเหลือประชาชนในยามเวลาเร่งด่วนนี่หน้าสถานศึกษาโรงเรียนอนุบาลเมืองอำนาจเจริญครับท่านผู้ชมก็จะเป็นหน้าโรงเรียนมัธยมอำนาจเจริญและหน้าสถานที่ต่างๆจุดเสี่ยงทุกจุดครับก็จะมีจราจรครับให้ ผู้ขับรถผ่านไปมาครับใช้รถใช้ถนนอย่างระมัดระวังครับมีน้ำใจในเพื่อนร่วมทางด้วยแบบนี้จะเห็นได้ว่าครับให้ปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัดครับ ประชาชนยังได้ฝากครับขอบคุณผ่านผู้สื่อข่าวมายังครับเจ้าหน้าที่ตำรวจเมืองอำนาจเจริญด้วยนะครับ